ต่างๆเนี่ยนะคะที่ทางบริษัทขอสัมภาษณ์เนี่ยก็คือ
ครับ
จะมาขอรับทราบแนวคิดนิดนึงอะค่ะด้วยในฐานะผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะคะว่า ทางผู้เชี่ยวชาญมีความคิดเห็น ต่อแนวคิดในเรื่องการใช้นำเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของผนวกกับเรื่องการท่องเที่ยวยังไงบ้างแล้วก็
อืม
ถ้า จะต้องทำแผนตรงนี้ทางกรมควรจะมีการดำเนินการแผนขั้นที่หนึ่ง สอง สามอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ทางทาง ก็ตอนนี้มาเรียนขอรับทราบความคิดเห็นนิดนึง
ครับ
พอดีไม่เคยเห็นทางสมาคมอยู่ในชื่อตอนที่นั้นเอ่ออะไรนะสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ
เป็นเป็นกรรมการด้วยนะฮะผมเป็นกรรมการอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็เลยซาไป
อ๋อค่ะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเอ่อขออนุญาตเรียกอาจารย์ด้วยนะคะค่ะ
ได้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 
ถ้างั้นเอ่อขออนุญาตรบกวนอาจารย์เล่านิดนึงได้ไหมคะถึงที่มาของสมาคมนี้ก่อนนะคะแล้วก็บทบาทที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อ๋อ
ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วอะ
ครับก็ สมาคมนี้ก็เกิดมาจาก ข้อเท็จจริงที่ว่า ช่วงเนี้ยทั้งโลกรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยต้องการความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมก็ไปโยงกับ ทางวิชาการที่มันก็ต้อง
ค่ะ
มาจากความจำด้วยเราจำไม่ได้เราจะสร้างสรรค์ไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การจะจำมันก็ผ่านกระบวนการเล่น เราเลยตั้งสมาคมชื่อว่า ความคิดสร้างสรรค์ความจำและการเล่นเพราะสามอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจะคุยอีกมันก็จะยาวแต่ว่าก็ที่ผมไม่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
คณะกรรมการที่นายกโดยตำแหน่งตั้งเมื่อเมื่อสมัยที่แล้วเนี่ยก็เพราะว่า
ค่ะ
ผมผมมีสำนักพิมพ์ด้วยสำนักพิมพ์ผมเนี่ยพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นี่เยอะมากนะฮะ
อ๋อค่ะ
เรียกว่าตำรา โมเดิร์นคลาสสิกเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราแปลและพิมพ์มามากที่สุดนะฮะ ตอนนี้ก็ทำมาทั้งหมดสิบ
อ๋อ
สิบกว่าเล่มนะฮะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นแบบคลาสสิกจริงๆเลยนะฮะ
อืมค่ะ
เพราะนั้นก็หลายคนก็เป็นลูกศิษย์ผมบ้างอะไรบ้างก็เลยเชิญผมเป็นกรรมการด้วยนะฮะ
อ๋อ
นี่ก็ที่มาที่ไปนะฮะ
อืม ตอนที่เข้าไปร่วมเป็นกรรมการนี้ตอนนี้มีการดำเนินงานอะไรไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ก็ ความจริงแล้วมันเพิ่ง คือจริงๆแล้วจะบอกว่าคณะกรรมการชุดที่ตั้งมาเนี่ย
ค่ะ
ทำงานได้ช้ามากเพราะว่าติดไอ้พวกกฎระเบียบต่างๆราชการนะซึ่งไม่สามารถจะ
อืม ค่ะ
จะฟันฝ่าไปได้อย่างเช่น
อ๋อค่ะ
คือประชุมส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นการประชุม เพื่อจะมาแก้ไขกฎบางข้อที่มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นอุปสรรคขวากหนามในการตั้งคณะกรรมการนั้นไอ้การที่งานเป็นชิ้นเป็นอันยังมีน้อย
อืมค่ะ
แต่ว่าเท่าที่เราทำผ่านไปก็คือว่าเรามีการคัดเลือกมหาวิทยาลัยที่เป็น
ค่ะ
หลังจากที่เขาตั้งมาเป็น สิบห้า อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็หามหาวิทยาลัยที่จะมาเป็นอ่าเป็นคลัสเตอร์หรือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นศูนย์กลางของการเผยแพร่เรื่องความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าก็เพิ่งเพิ่งประชุมเพิ่งเลือกเสร็จก็หมดสมัยพอดีไม่ได้หมดสมัยเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐบาลพอดีก็เลยชักงานตรงนั้นนะฮะแต่ว่าคิดว่าเนื่องจากมันตั้งเป็นหน่วยงานแล้วเนี่ยมันคงจะโรไปของมันเองนะเพราะว่ามีการตั้งสำนักงานตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วงบประมาณก็มีอยู่บ้างแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่ารัฐบาลพรรคเนี้ยก็เป็นรัฐบาลที่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นได้จากการที่เขาตั้งศูนย์ ที ซี
ทีซีดีซี
ซีดีซีนะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ตรงกันนะก็คิดว่าคงจะไม่มีไม่มีอุปสรรคอะไรในการทำงานต่อไปนะฮะ
อืม อืมค่ะ
เพราะว่ากรรมการส่วนใหญ่ก็อาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ถือตำแหน่งประจำอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ก็มีผมคนนอกสักคนไม่กี่คนเข้าไปอยู่ในนั้นนะฮะ
อืม แล้วกรรมการชุดนี้
ครับ
เอ่อ ยัง ยังมี
ก็ก็ยังยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคงจะนะเพราะว่าเพราะว่านายกจะเป็นเป็นประธานไงมันเพราะนายกใหม่ก็นายกคงมาดูว่าควรจะเปลี่ยนไหมควรจะปรับยังไงนะแต่ว่าโดยโดยตำแหน่งนายกเป็นตำแหน่งอยู่แล้วใครมาก็ตามก็คือว่าประธานคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
อ๋อ อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็จะไปทำงานโยงกับสภาพัฒน์และก็มหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม
ที่น่าแปลกก็คือว่าเจ้าภาพของงานนี้เป็นกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าความจริงแล้วงานนี้มันน่าจะเป็นงานของกระทรวงอื่นเช่นกระทรวงศึกษาแต่กระทรวงศึกษาไม่ทำเนี่ย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
กระทรวงพาณิชย์มาทำก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาต้องการจะมาแมทชิ่งระหว่างมหาวิทยาลัยกับ
ค่ะ
กับสมาคมทางอุตสาหกรรมนะฮะ
อ๋อค่ะ
เช่นการท่องเที่ยวเนี่ยก็เอามหาวิทยาลัยว่าผมจำไม่ได้ว่าศิลปากรหรือมหาวิทยาลัยที่เขารับผิดชอบเรื่องงานท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะเป็นคลัสเตอร์เขาจะเป็นศูนย์กลางบ่มเพาะแล้วก็ป้อนงานหรือว่าลิงก์กับสมาคมเพื่อให้เกิดงานที่คืออยากจะให้มหาวิทยาลัยในวิจัยที่ทำงานเนี่ยสิ่งที่สมาคมต้องการมากกว่าทำจากอวกาศขึ้นมาแล้วไม่มีประโยชน์อะไรนะก็คือว่าพยายามเชื่อมกันให้ศูนย์ตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่จริงๆแล้วมันมันก็อยู่ที่อยู่ที่อะไรล่ะคือคืออยู่ที่ทั้งสองฝ่ายด้วยนะเพราะว่าอย่างธุรกิจเอกชนก็ต้องการไอเดียดีๆแต่ว่าอาจจะไม่ไม่รู้ช่องทางในการเข้าไปหาอาจารย์หรือมหาวิทยาลัยที่ที่จะช่วย
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมก็อยากจะทำเกมเนี่ย
ค่ะ
ผมไปคุยกับคณะวิศวะจุฬาก็มาช่วยผมทำอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ให้เป็น senior project ของปีสุดท้ายนะมันมันคือว่าความจริงมันถ้าจะทำมันก็ง่ายไม่ต้องตั้งเองก็ได้แต่ว่าถ้ามีองค์กรก็ดีนะเพราะบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจารย์เลยเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คือคือความจริงแล้วมันไอ้ความร่วมมือเนี่ย มันอาจจะว่าขาดสะพานเชื่อมหรือเปล่าหรือขาดแรงจูงใจหรือเปล่าไม่ทราบนะเพราะว่า
ค่ะ
คือมหาวิทยาลัยเขาเปิดแล้วคุณเดินไปไหนบอกเราต้องการเขาก็จะมีคนทำให้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่กล้าหรือไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะคิดว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าถ้าทำได้มันก็จะดีแล้วก็ผมเคยศึกษาเคยเป็นกรรมการ
ค่ะ
สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะครับ
อืมค่ะ
ก็เคยไปดูงานเคยอ่านที่เขาไปไปไปทำกิจกรรมมาแล้วพบว่า
ค่ะ
ในญี่ปุ่นเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาช่วยเอกชนเต็มที่เลยนะฮะ
อืม
โดยที่เขามีระบบในการแบ่งผลประโยชน์กันอย่างเช่นว่าถ้ามหาวิทยาลัยไปช่วยโครงการนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาไปใช้แล้วเนี่ยไอ้ผลตอบแทนก็กลับไปที่มหาวิทยาลัยอีกอะไรเงี้ยคือมันมีการจัดสรรผลประโยชน์ที่ลงตัวและงานมันเกิดขึ้นได้ง่าย
อืม อืม
มหาวิทยาลัยมีเงินซื้อเครื่องจักรใหม่ๆโรงงานเขามีใช่ไหมก็เอามารวมกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันก็ว่ามันน่าจะเกิดแต่มันไม่เกิดนะฮะก็คิดว่าคณะกรรมการจะทำให้เกิดขึ้นแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า
อา อืม ค่ะ
จะไปได้แค่ไหนแต่ว่ามันก็มีรูปแบบเยอะแยะทั่วโลกที่เขาทำกันและได้ประโยชน์นะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
แสดงว่า เอ่อ ตอนที่ผ่านมาคณะกรรมการชุดนี้ คือผ่านในเรื่องของแนวคิดกันใช่ไหมคะ แต่ว่าในทางปฏิบัตินี่ยัง
นะผ่านผ่านเรื่องของแนวคิดแล้วก็เพิ่งเริ่มทำไปสักสองสามชิ้นก็คือก็ทำหนังสือสองเล่มเนี่ยเป็นหนังสือแจกเด็กนะแต่ว่ามันมันยังเป็นงานที่ยิบย่อยมาก
อืม
เพราะว่างานหลักของเขาคือว่าต้องการที่จะสร้างให้ธุรกิจท่องเที่ยวเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ไปลิงก์กับมหาวิทยาลัยหรือว่าปัญญาชนกลุ่มหนึ่งที่มาช่วยกันแล้วก็สานต่อให้มันคือให้มันผลักไปข้างหน้านะตรงนี้ที่ยังไม่ได้ได้เกิดเราแค่ว่าเฮ้ยมีแล้วนะมหาวิทยาลัยมีแล้ว
อืม ค่ะ อืม
สมาคมมีแล้วเริ่มรู้จักกันแล้วแต่ว่า next step คืออะไรยังไม่ได้ทำนะฮะ
ค่ะ อืม
นั้นก็น่าจะปีต้นต้นปีหน้าจะเริ่มลุยกันได้แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ แล้วตอนนั้นในเรื่องของท่องเที่ยวได้มีการพูดถึงกันไหมคะ?
ก็พูดค่ะก็เป็นชุดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องท่องเที่ยวแต่ผมจำไม่ได้ว่ามหาวิทยาลัยไหนรับไปนะครับก็มีฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือสมาคมเขามาร่วมเป็นกรรมการด้วยนะฮะ
หมายถึงสมาคมทั่วไปหรือ
สมาสมาคมเนี่ยสมาคือเขาจะเขาจะโฟกัสมาที่สิบห้าอุตสาหกรรมนะฮะ
อ๋อสมาคม ค่ะ
สมาคมในการท่องเที่ยวก็จะมาร่วมด้วยสมาคมโรงแรมก็จะมาร่วมด้วย
อ๋อ ค่ะ
เพราะอยากจะให้เหมือนกับว่าเป็นสมาคมคือตัวแทนของผู้ประกอบการเนี่ยว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
เขาจะรู้เรื่องดีแล้วก็มาคุยกับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยไหนพร้อมมันก็ matching กันนะฮะ
ค่ะ
ณถึงขั้นนี้ยังไม่ได้ทำจริงๆทั้งโปรเจกต์หนึ่ง
อืม
แต่เข้าใจว่ามีงบก้อนที่จะให้ประมาณไม่มากหรอกล้านล้านสองล้านต่อมหาวิทยาลัยอ่ะ
ค่ะ
นะซึ่งเอาไปเซตระบบเซตอะไรเขาจ้างบุคลากรเพื่อจะลิงก์ตรงนี้นะฮะ
อืม